สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้ก็มี รถ mini sport bike นะครับ ราคาเวฟนะครับ มานำเสนอนะครับ ตัวนี้ CBR 250 นะครับ ปี 2011 นะครับ คันนี้ก็สภาพสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์นะครับ คันนี้รถใช้น้อยนะครับ ไมล์เพียง 23,000 โลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้นะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ สภาพใสๆเดิมๆเลยนะครับ สภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ารถเป็น10 ปีแล้วแต่ยังสภาพยังเนี้ยบอยู่เลยนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ โซ่สเตอร์นะครับ ยังใหม่ๆนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับ ถังสวยๆนะครับ คันนี้ก็ตอนออกใหม่ๆนี่ราคาประมาณ120,000 130,000นะครับ ตอนนี้เอามาขายกันในราคาไม่แพงแล้วนะครับ ราคาเท่าเวฟเลยนะครับผม 30,000 กว่าบาทนะครับ คุ้มมากนะครับ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดูนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ เครื่องเงียบไม่มีดังนะครับ ไม่มีควันนะครับ
สวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับ
โอ้ใหม่มาใหม่เหรอ
<laughs> ลองดูนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
30,000 กว่าบาทครับพี่ <laughs> ใช่
นี่จริงอ่ะ
ลองดูนะครับ ไฟติดครบนะครับ 250 ครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องเสียงท่อดูนะครับ ก็ท่านใดสนใจยังไงติดต่อมานะครับ ของเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัด 1-2 วันถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ